สวัสดีทุกทุกคนกันด้วยนะจ๊ะกุ๊กกุ๊ก วันนี้มาอยู่กันใน ไก่จะ และนะ เกมมิ่ง ไก่จะออกไข่แล้วนะ เกมมิ่ง บ้าบออีกละ ไปไหนวะ บัดไป นี้คือพี่เล่นไว้นานแล้ว อย่าลืมเอาเพื่อนมาติดตามพี่กันเยอะๆกันด้วยนะเกมมิ่ง <laughs> พี่จะพาเหล่าหนูๆเป็นไก่ทั้งหลายมาออกไข่เพื่อเงินของฉัน และวันนี้แกก็จะกลายเป็น <laughs> แบบไอ้พวกนี้ ออกไข่กันไม่หยุดเลย
โอ้ย พวกเราปวดตูดกันไปหมดแล้ว ปล่อยเราเถอะ เราเบ่งจะตูดบานหมดแล้ว
คือครั้งแรก เพราะดูไข่ ที่มันพุ่งออกมาใน มันไม่คู่ควรเลย อันนี้นะคะก็จะมีไก่ที่อันนี้อยู่นะคะ มีล้านเปล่าวะ ใช่ปะ เอ็มล้านปะ ใช่ปะ ใช่ปะ อันนี้เป็น billion อี billion ไอ้นั้น 10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้านก็เป็นพี่เงี้ย ใช่ละ และพี่ก็จะบอกว่ามีฟาร์มน้อยๆนะคะ ที่นี่เห็นปะ จะมีเวลาให้เราอยู่ อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านชาวนานะคะ คอยดูแลปกปักรักษาที่นี่เนาะ ตรงนี้มันดูไม่แหลกเนาะ ตรงนี้โอ้โหกูนะหัวจะปวดเลย มันเหลืออีกเพชรเดียวเองอะ ใช้จ่าย .68 billion มันแหลกๆรู้แล้วว่าทำไมมันแหลก โธ่เอ้ย ใช้จ่าย billion เราจะจ่ายยังไงแล้วเนี่ย โอเค งั้นซื้อ3 billion อันนี้นะคะจะเป็นตัวเลือกที่ให้เลือกไก่นะ เลือกตัวไหนเนาะ พี่จะกดนะคะ พี่เลือกมั่วนะคะทุกคน มั่วสุดๆ 840 ขายเลยจ้า เย้ หายแหลกแล้วนะทุกคน ปักบอบเอ้ย โอ้แม่กูพูดนิดพูดหน่อยไม่ได้เลยนะ แต่แค่เนี้ย ไม่เกินไปหน่อยหรอ ฮะ มันไม่เกินไปหน่อยหรอ ฮะ ไอเงินหมด หมดตู้เลย โห จริงๆแล้วนะคะ มันควรจะเต็มกล่องแล้วนะ แต่ตัวเกมนี่มันทำให้เหมือนกับว่า1วิมันจะสุ่มหยิบไข่หนึ่งในที่มันอยู่ในรางนะคะ มาเป็นของในเป็นช่างแม่งมาเถอะ อธิบายยากเหลือเกิน ไข่ทองคำ ไก่ของเกษตรกรวางไข่ทองคำด้วยความอยากรู้ เขาจึงตอกไข่แต่พบว่ามันเหมือนไข่ปกติอาซาจารย์ไกส์ มีงานวิจัยที่สามารถเพิ่มความ น่าเป็นของผลิตภัณฑ์ อะไรก็ไม่รู้แบบฉันขี้เกียจพูดเลยอะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้นะ มหากาพย์โอ้ย what ระดับมหากาพย์นะคะพี่ยังไม่เคยกดเข้ามาดูนะเนี่ยพี่เพิ่งกดเข้ามาดู ทั่วไปนะคะก็จะเป็นอย่างที่น้องๆเห็นนะคะแล้วนี่ก็เป็นเกมของคนไทยด้วยอ๋อ ไก่วางไข่ ที่เป็นตัวสีเขียวๆแบบนี้เอเลี่ยนไก่ ไก่ที่ อยากกดที่ตัวมันได้ถ้ากดได้นี่จะดีมากเลย คือมันแพงไงทุกคนมันแพงนี่มันแพง อันนี้นะคะก็จะเป็นรางวัลต่างๆนะคะซึ่ง ไข่ออกถึง 50,000 ใบ 50,000 ใบนี่กูก็จะตายอยู่แล้วอีดอกเลย โอ้ ผลผลิต ไข่กระต่ายนะคะแล้วก็ เรายังไม่ได้อินทรีย์และก็เราก็ยังไม่ได้น้ำนมนี่น่าจะเป็นวัวแน่นอน และก็ วัวกระต่ายยังมีอีกเลย แล้วแม่ง โคตรนาน ไทคูนนี่ไทคูน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะกลัวน้องๆจะเบื่อกันเนาะแบบ พี่มันไม่เพลินแล้วว่ะ พี่พาไปดูอะไรที่มันแบบ สนุกสวิงลิงโก้อันนี้นะคะก็จะเป็นหมุนวงล้อนะคะแต่ไม่เอาอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่เติมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าก็ที่เติมนั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่น้องๆมาดูกันเนาะอย่าลืม กดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้
กับผมด้วยนะครับ ไก่ จะพาทุกคนมาออกไข่เกมมิ่งกันด้วยนะ สำหรับวันนี้
ไปละจุ๊บๆเดี๋ยวเก็บเงินเลย เก็บกล่องเข้าเลย Bye every day <laughs> บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆแล้วก็เดี๋ยว พี่จะนัดอีกทีนึงเนาะว่าเราจะทำคลิปปลากันเมื่อไหร่ อ่ะไปละ บาย